ตอนนี้นะครับมีหลายคนหลายฝ่ายนะครับที่มีข่าวออกมานะครับ ว่าอยากให้กัมพูชาหยุดยิงอยากให้กัมพูชามาเจรจานะครับ เมื่อไหร่เจรจาเมื่อไหร่จะมีออกมา พูดนู่นพูดนี่แถลงนู่นแถลงนี่เพื่อให้หยุดยิงนะครับ แล้วจะหยุดยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เราต้องคอยระแวดระวังว่าเขาจะไปทิศทางไหนแนวโน้มไหนเราก็ต้องป้องกันตัวอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ผมในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ ที่โดนทำร้ายก่อนนะครับ ผมบอกเลยนะครับคำเดียวครับ ไม่ต้องมาเจรจานะครับ ผมจะใส่ให้ยับเลย ใส่ให้สุด คุณจะหยุดไม่หยุดผมไม่สนใจนะครับ เพราะว่าคุณไม่ใช่สงครามธรรมดานะครับ คุณคือฆาตกรนะครับอาชญากรสงครามนะครับฮุนเซนนะครับ ผมไม่มีเป้าหมายหรือทิศทางหรือวิถีไหนไปเจรจากับอาชญากรนะครับ ผมมีอาวุธในมือนะครับ ผมมีทหารในมือนะครับ ผมก็ต้องปราบปรามอาชญากรนะครับ แล้วผมต้องเหนือกว่าด้วยนะครับ ผมไม่ตามคุณนะครับ ผมไม่ตามคุณด้วย คุณจะไปยังไงก็เรื่องของคุณนะครับ หยุดไม่หยุดก็เรื่องของคุณนะครับ ผมไม่เจรจากับอาชญากรนะครับ คุณส่งทหารมา คุณหลอกทหารมาว่าทำเพื่อประเทศชาติเพื่ออะไรเนี่ย คุณทำไปเลยนะครับ ทุกคนรู้หมดโลกนี้เขารู้หมดว่าคุณมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ในมือ และรายได้ของคุณมาจากการหลอกลวงคนทั้งโลกนะครับ แล้วคุณก็กลัวคนทั้งโลกเนี่ยเขามาปราบปรามคุณนะครับ คุณก็สร้างกระแสสงครามมา แล้วก็สร้างกระแสชาตินิยมขึ้นมา เพื่อให้ทหารเข้ามาเสียสละปกป้องคุณแต่เพียงผู้เดียวนะครับ แล้วก็ปลุกปั่นปิดข่าวนู่นข่าวนี่ก็ทำข่าวใหม่บิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจผิดนะครับ อันนั้นมันเรื่องของคุณแล้วก็เรื่องของประชาชนในประเทศของคุณนะครับ ส่วนผมไม่ยอมครับ เพราะว่าคุณเป็นอาชญากรสงครามนะครับ ผมไม่เจรจาแล้วผมไม่ต่อรองด้วยนะครับ ผมจะทำจนสุดจนกว่า ผมจะมั่นใจว่างูตัวนี้ ถ้ามันยังอยู่ ผมไว้ใจไม่ได้แน่นอน ผมจะทำยังไงก็ได้ให้งูตัวนี้หายไปจากโลกใบนี้นะครับ เพราะว่างูตัวนี้มันจะแว้งกัดเราได้ตลอด ถึงจะต่อให้ตีมันหลังหักต่อให้ตัดนู่นตัดนี่ออกไปแล้ว เลือดเนื้อเชื้อไขแห่งความโกหกของมันนะครับ เลือดเนื้อเชื้อไขความคิดของมันนะครับ มันก็ยังอยู่ในตัวของมันนะครับ ตั้งแต่ไหนมาแล้วนะครับ มันไม่มีทางที่จะกลับตัวกลับใจได้จากการตัดหางนะครับ การตีให้หลังหักนะครับ ไม่มีทาง เพราะว่ามันเกิดจากเลือดเนื้อเชื้อไขที่มันหมักหมมสะสมความคิดพวกนี้ จนเข้าไปอยู่ในสายเลือดแล้วนะครับ ไม่ใช่อยู่ในแค่สมองนะครับ อยู่ในแค่สมองมันก็ลืมได้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในสายเลือดไม่มีทางลืมนะครับ แล้วมันก็จะถ่ายทอดไปสู่รุ่นต่อรุ่นนะครับ ต้องกำจัดอย่างเดียวนะครับ เสียเวลานะครับ เสียเวลาเจรจานะครับกำจัดแล้วค่อยไปคุยกับชาวโลกนะครับ ไปดูซิว่าเขาจะคว่ำบาตรไทยยังไงนะครับ ประชาชนคนไทยนะครับ ต่อให้เรา ไม่ได้ทำงานที่ต่างประเทศ หรือไม่มีทรัพยากร มากมาย ให้คนเข้ามาท่องเที่ยวหรือมีมากแต่คนเข้ามาไม่ได้ แต่ยังไงเราก็อยู่ได้นะครับ เพราะทรัพยากรของเราในประเทศเองก็เชื่อเจือจนคนในประเทศได้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องออกไปดิ้นรนไปทำงานที่ประเทศนั่นประเทศนี้เพื่อจะมาจุนเจือให้ตัวเองอยู่รอดได้นะครับ แค่ลำพังประเทศเรานะครับ สามารถอยู่ได้นะครับด้วยค่าแรงของเราเองนะครับ ส่วนจะรวยไม่รวยในอีกเรื่องหนึ่งถามว่าอยู่ได้นะอยู่ได้แน่นอนครับ ใครจะคว่ำบาตรอะไรก็เรื่องของเขานะครับ มันก็มีกฎหมายอยู่เราก็โต้แย้งไปตามกฎหมาย สิ่งที่เราทำเราก็ทำตามความจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ เราไม่ได้ทำตามพลการนะครับ ทุกครั้งที่เราออกไปรบออกไปต่อสู้นะครับ เรามียุทธวิธี ในการออกไปสู้ไปรบนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ก่อนเจรจาจะออกไปเราก็มีการทำตามยุทธวิธีทุกอย่างนะครับ ตามที่กฎสากลโลกที่เขาให้เราทำนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำกลับมาก็คือว่า เขาไม่ ถือกฎนะครับ เขาไม่ทำตามกฎเขาไม่เล่นตามเกมนะครับ เขาเล่นนอกเกมนะครับ ในเมื่อเขาเล่นนอกเกมแล้วครั้งแล้วครั้งเล่านะครับแล้วเราจะไปยึดถือกับความคิดของเขาได้ยังไงว่ามันจะถูกต้องเสมอไปนะครับ สิ่งเดียวที่จะทำได้คือต้องกำจัดออกจากเกมนะครับ เกมนี้มีแต่ผู้ชนะที่ยืนอยู่นะครับ ผู้แพ้จะต้องหายไปครับ ขอฝากด้วยนะครับ